สวัสดีครับเพื่อนๆคิดว่าสิงห์บุรีไกลไหม ไกลไม่ไกลนี่คันด้านหลังผมนี่ครับคันนี้มาจากสิงห์บุรีครับเป็น Toyota ตัว Fortuner นะครับ Fortuner Fortuner Legender ด้วย ลูกค้านัดไว้เก้าโมงครึ่งครับแปดโมงครึ่งก็ถึงแล้ว ถึงก่อนผมอีก ก็วันนี้มาติดตั้งนะครับ เป็น Z-Link คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนโช้คมาแล้วเปลี่ยนสปริงมาแล้ว แต่เขามองว่าเออเปลี่ยนมาแล้วยังต้องปรับแข็งอยู่ครับเพราะว่าถ้าปรับนิ่มมันยุบยับเลย อยากแก้ปัญหาตรงนี้ให้ตรงจุดอ่ะมาอยากตรงจุด Z-Link จบให้ครับ คันนี้ด้านหน้านะครับ ก็เปลี่ยนเป็นล้อเป็น Cosmic นะครับ เป็นลายเงาเงาขอบเงาล้อดำครับ แล้วก็ใส่ ฮะ บล็อกกันคาย อันนี้สำคัญเลยนะ ใครที่ใช้บล็อกกันขโมยตัวนี้ครับ ก็ถ้าจะไป service ที่ไหนก็แนะนำว่าเตรียมบล็อกไปด้วยเพราะว่ามันเป็นบล็อกเฉพาะครับ บางร้านอาจจะไม่มี หรือว่าถ้าไม่เตรียมไว้เวลาเรายางรั่วยางอะไรเงี้ยครับ การที่คนจะมาเปลี่ยนให้ ก็จะยากหน่อย สเต็ปด้านหน้านะครับ รู้สึกว่าจะลงมานิดนึงครับจากความสูงปกติ แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นโช้คตัว Profender นะครับ ปรับแปด monotube นะครับ พร้อมกับสปริงด้วย ข้างหน้านี่ปรับอยู่เบอร์เดี๋ยวผมขอดูข้างหน้าปรับอยู่เบอร์สี่ไม่รู้เห็นปะเบอร์สี่ไหม เบอร์สี่เบอร์สี่ครับ เราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็เป็น monotube นะครับ ปรับแปดเช่นกัน หลังปรับอยู่เบอร์ห้า แล้วก็เป็นสปริงนะครับจาก Profender สีแดงตรงไหนนู่นเลย หลังจากที่เรานะครับสร้าง เรียกว่าสร้างสิ ประกอบนะครับ ใส่ตัวจับแขนครับ ติดกับเชสซีด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราจะขึ้นแขนตัวอย่าง ขึ้นแขนตัวอย่างคือเราจะเอาแขนเนี่ยครับขึ้นเข้ากับตัวรถเพื่อกำหนดจุดตรงกลางนะครับ ก่อนที่จะเชื่อม อย่างที่บอกครับรถกลุ่มนี้มันจะมีอาการเรื่องล้นซ้ายขวาได้เรื่องล้อเนี่ยครับแต่เราจะมีการเช็คระยะล้อนะครับ ถ้าล้อมันล้นไม่เข้ากัน หรือว่าไม่เข้ากลางมากที่สุดเราก็จะมีการดึงครับ แต่ถ้าเข้ากลางอยู่แล้วเราก็จะกำหนดเลย ซึ่งการจะกำหนดจุดตรงนี้นะครับ เราจะดูเรื่องหนึ่งครับ ระยะยุบของโช้คระยะยุบ ระยะที่เหลือของยางกระแทกนะครับ เพื่อให้การใช้งานเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ครับ อย่างที่บอกครับ เวลาเรา เอ่อติดตั้งนะครับ เราจะวัดเรื่องระยะล้อนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการล้อล้นมากจนเกินไป ไม่ใช่มากเราต้องให้มันเข้า center ได้มากที่สุดครับ จากการวัดระยะนะครับคันนี้ล้อออกด้านขวาอยู่ครับ ประมาณเกือบหนึ่งเซนตอนนี้เราก็ทำการดึง ดึงล้อเข้ามานะครับ ก่อนที่กำหนดจุดติดตั้งตรงกลางครับ เพื่อให้ล้อเข้า center อันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเขาสังเกตเห็นไหมนะครับ ว่าล้อเขาล้นออก หรือใครที่โหลดนะครับ หรือเปลี่ยนแปลงความสูงลองดูนะครับ ว่าล้อสองข้างบางทีมันล้นไม่เข้ากัน ล้นมากล้นน้อยขึ้นอยู่อุปกรณ์ครับ สปริงมันติดด้านไหนอะไรเงี้ยครับ มันจะมีผลหมด แต่ถ้ายิ่งคนโหลดเยอะๆหรือยกเยอะๆจะเห็นชัดมากขึ้นหรือลายยางที่มันเป็นดอกหนาๆใหญ่ๆครับ ถ้ายายลาย <laughs> ยายวะถ้าลายยางแบบนี้มันจะดูยากหน่อย มันต้องวัดเท่านั้นครับถึงจะดูออก
เมื่อได้ระยะนะครับเราก็ทำการสร้างหมุดเชื่อมนะครับทำฉากรับแรง แล้วก็เก็บรายละเอียดงานเชื่อมนะครับ เมื่อทำสีอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ประกอบตัวแขน ตัดหมุดที่เกินออกมาครับ แล้วก็หัวน็อตที่เกินออกมา จากนั้นก็ทำสีตรงรอยตัดครับ เพื่อไม่ให้เกิดสนิมตรงรอยตัด ถึงแม้เราจะใช้น็อตที่เป็นน็อตชุบแล้วก็ตามครับ แต่ก็โปรเทคไว้ก่อนอีกระดับหนึ่ง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะออกมาแบบนี้เลยครับ สำหรับคันนี้ครับ อย่างที่บอกโช้คสปริงทำแล้ววันนี้มาติด Z-Link ลูกค้าเลือกติดตั้งนะครับ เป็น Z-Link รุ่น ball joint ท็อปสุดเลยครับ สีดำแบบเชื่อมกับเสื้อเพลา ออกมาหน้าตาดูดีเชียวครับ สิ่งที่จะได้นะครับจากการติดตั้ง Z-Link นะครับ คุณจะได้ความนุ่มนวลมากขึ้น ที่นุ่มนวลมากขึ้นเพราะนี่เลยครับ จากเดิมนะครับโช้คเบอร์ห้าเราปรับลงไปอีกสองเบอร์ เหลือเบอร์สาม ได้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้น แต่รถมีอาการที่นิ่งขึ้นครับ คุมง่ายขึ้นเลี้ยวโค้งดีขึ้น โยกไปโยกมาดีขึ้น ลูดได้ครับ คนนั่งแถวหลังแถวสองหรือแถวสามก็แล้วแต่นะครับ สบายขึ้นไม่เวียนหัวครับ ทรงยังคงเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพิ่มเติมคือความนิ่งของช่วงล่าง และการขับรถที่ดียิ่งขึ้น คันนี้ก็เป็นทรงแบบคลีนๆนะครับ โยงๆนิดๆ ใครนะครับสนใจ Z-Link หรือมีปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่าง แล้วคิดว่า Z-Link จะช่วยหรือแก้ปัญหาคุณได้ไหม ไม่แน่ใจโทรมาก็ได้ครับ ทักมาก็ได้ช่องทางไหนก็ได้อ่ะถามลูกค้ากันว่าเป็นไงบ้าง ลูกค้าบอกหนึบแน่นจบเลยครับ แถมปรับโช้คลงได้อีกเบอร์ ผมปรับลงไปสอง เขาปรับลงอีกหนึ่งนะครับ นิ่งจริง นุ่มจริงครับ